สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบครับกระผมใจเอกหนุ่มต้นก้นบอกว่าจ่าพี่น้องก็อยากรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ เมื่อนี้อยู่กับรถขุดซ่านี่ครับ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ขีดเก้านะครับตัวเก่าตัวเดิมของเรานะครับปุงกี้รวมๆในยังหน่อยนี่ครับ ขออนุญาตเข้าพื้นที่เด้อนะครับขออนุญาตเข้าพื้นที่สำหรับอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับเมื่อนี้รับงานอาเฮียเพิ่นมาทำการหลอกสาซื้อดอกนะครับบ่ได้มาแลนดินเด้อนะ <laughs> มันลอกสา เละๆแน่จังหน่อยพี่น้องอาจจะเละๆหน่อยนะครับนี่ เป็นพื้นที่ที่เฮาสิลอกขึ้นครับ ขอบคุณอาเฮียนะครับขอบคุณเสียโรดนะครับ ที่เอิ้นใส่บริการทีมงานเฮานะครับลากะ ขอบคุณเสียหนุ่ม ขอบคุณเสียหนุ่มโชควิจิตรครับ ขอบคุณเสียหนุ่มโชควิจิตรนะครับที่เอิ้นทีมงานเฮานะครับ โอ้ สุดแขนคือกัน <laughs> กี่ตมกี่ตมพี่น้อง อยู่นี่เสียรถเพิ่นใส่ คูปตาครับคูปตาหน่อยนะครับ ก็ แขนเพิ่นบ่ถึงครับบ่กล้าลงนะทีมงานก็เลยเอาทีมงานเฮา มาลงแทนนะครับ <laughs> เละๆเองสิมักครับ <laughs> ทีมงานอุบลดั้มซิ่งครับพี่น้องมักลุยมักเละ <laughs> เอาถารุ่นครับถารุ่นว่าสิได้เอียนบ่นะครับ มองนี้เพิ่นว่าน่าสิมีปลาไหลว่าซั่นว่า สิได้บ่นะครับ <laughs> สิหมานบ่หมานถ้าเบิ่งพี่น้อง บ่บ่พันตีว่ารถผมบุกี้หลวมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ <laughs> หลวมอีหลีนั่นแหละนะครับบุกี้มันหลวมครับ ก็มันโดนแล้วนะครับบุกี้มันโดนแล้ว พอท่านได้ทำการพอกไม้นะครับ สลักกระหลวม อันนี้ก็หลวมไปละ <laughs> เอาทำการแต่งก่อนน่าสิตักใส่รถดำครับตักขึ้นไปแล้วก็เอาไปเทนี่แหละต้นมะขามทั้งเทิงนี่นะครับบ่ได้บ่ไกลดอกระยะใกล้ๆเพิ่นเอารถดำมาแล้วนะครับเสียจักเอารถดำมาให้นะครับ มาซอย เอามาแจกกาแฟ <laughs> เสียรถมาแจกกาแฟครับ <laughs> โอ้ยเดินทางมาไกลมีกาแฟมาให้พร้อมเอ็มลอยคาราบาวขอบคุณครับขอบคุณครับผม <laughs> ครับเสียใหญ่ใจสปอร์ตครับทั้งด้านอำเภอน้ำยืนครับ มามาเด้อมือหน่อยเด้อ <laughs> อันนี้หามองยืน เจียวแรกแหกมันครับ เจียวแรกแหกมันของการลอกสาครับพี่น้อง เอา ทำการตักสิขึ้นได้ว่าได้ ไปลุ้นกันครับ อาจจะเละๆหน่อยนะครับสำหรับทีมงานรถดำเด้อนะครับอาจสิเละๆหน่อยจังหน่อยอดเอาอดเอา <laughs> อดเอาอดเอานะครับ โอ้มีหอดยางรถ มันก็ เละๆเนี่ยนะครับพี่น้อง เอาไปเที่ยวมันจะไปปลูกหัวปลูกสวน สำหรับปัญหาความห่อนที่กระผมถามพี่ถามน้องไปนะก็ยังยังมีอยู่คือเก่านะครับเพราะท่านได้ทำการเปลี่ยนหม้อน้ำเดินนะครับขอบคุณหลายๆสำหรับความหูนะครับที่พี่น้องให้ นะครับสิลองเอาไปแก้เบิ้งเบิดสู่หม่องสู่บอลนั่นแหละนะครับสิเอาไปแก้เบิ้ง เบิดสู่อย่างนะครับตามที่พี่น้องได้บอกนะครับ บ่ฮู้ว่าอันใดมันสิแล้ว บ่ว่าแก้หม่องใดมันสิสิเถือกนะครับ เถือกจุดของมันนะครับเอา ก็จังทารุ่น ไปว่าสิแล้วสิได้บ่ได้นะครับ ไปได้สบายครับบ่ได้ใส่หลาย บ่ได้ใส่หลายครับ เอาไปน้องตอนนี้กำลังทำการครับทำการแต่งทางนะครับสิลงไปทางล่างลงบ่ได้ครับ เละเละเละ <laughs> โอ้ เหมือนบวมครับ เป็นมุมบวม ลงมาถึง โควิด ดากครับ ค่าดากค่าดาก แขนกระสันมานี่ <laughs> โอ้ยไปก็มาถึง ยืนฟังพุ่นตักเอาจังหน่อย อันนี้นา เป็นขี้หมูครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามันเป็นของหมูเก่าแต่โดนๆแล้วล่ะ งานลุยงานเละขอให้บอกว่าสันวะ <laughs> เยี่ยมงานอุบลดั้มพ์ซิ่งเฮ็ดเบิดว่าสันวะเอาจัดไปครับพี่น้อง
ปล่อยปล่อยน้ำลง
ไปรุ่นว่าสิ
กับหลาน คนดี
พอยันบ่นะครับ เละๆจังซี่นะครับพี่น้อง แต่ก็บ่แน่เด้ อาจจะฟุกนะครับอาจจะฟุกเจอก็ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวตักไปไว้บุญก่อนนะครับเดี๋ยวตักไปไว้บุญก่อน ไปตักขึ้นรถดำแต่เดียวโลด อันนี้กำลังทำการครับ เละเป็นเละ <laughs> โอ้ยวันนี้จังครับพี่น้อง รถดำบุดอกผู้ที่รับชะตากรรมนัก เอาไปกองหันซะก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บขึ้น เดี๋ยวก็เก็บขึ้นทีเดียว มีความเป็นไปได้ว่าดินสิสไลด์ลงครับพี่น้อง <laughs> โอ้ มันเละครับ เบิ่งแล้วมันมันสิโยดลงมานี่แหละ นี่สมดินเอาดินเอาดินเปียกผสมดินแห้งแล้วนะครับ แต่ก็ยังสิโยดอยู่เนี่ยเบิ่งนี่ ดินมันเละครับ แต่งได้งามบ่บุ <laughs> มันสิหาเอียนมาท่านเห็นอยู่ครับพี่น้อง มาท่านเห็นพ่อตัว <laughs> ตัวเดียวก็ยังไม่ท่านเจอครับเอา บอไปยังครับกันมัดจิมานก็สิพ่อเองดอก ตอนนี้ก็ตัก ต้มเละๆใส่รถซะก่อนโอ้ ต้นล่างบ่เจ้าเอ้า ฝาท้ายก็เปิดมานี่ ฝาท้ายก็บ่ล็อก เททิมกับบ้านนั่น <laughs> แต่เบิ่งวันนี้ก็จะไปหาทางอยู่ห้องเลยวันนี้ มื่นวันนี้ เอาออกไปซะก่อนเดี๋ยวก็มาใหม่เดี๋ยวก็มาใหม่ครับ ตักขึ้นตักขึ้นเลย ห่อ เอียนครับพี่น้อง <laughs> บัดสิมานบัดสิมาน
ไงนี่
ใส่ล่ะ
โอ
อุ้ย้
ย
แบบใหญ่ครับ
โอ้ย
<laughs> เออ
เอา จะเรียนมาไหวแต่ว่า โอ้โห โอ้ มันเป็นเรียนในโรงเรียน
บุย
ตัวนี้เพราะมันใหญ่ว่ะ
รุ่นปูครับ ออกหูหมดแล้วนี่ โอ้ใหญ่หลายครับ <laughs> โอ้ย นี่คือปลาไหลนะครับ
ให้เอารวงข้าวมาแลกเอาครับ
<laughs> หมานหมานเห็นว่าล่ะหมานซ้ำ <laughs> อีกแล้วครับหนึ่งตัวอีกแล้วหนึ่งตัว เอาถุงมาได้มาเร็ว เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย บัตรสิมานครับ บัตรสิมานบัตรสิมาน เอาทางนี้หมานทางนั้นแต่ทางนี้ไปบ่ได้วะนี่ เท่เบิด โอ้
แค่อีกคนเดียว
เอามือไม่โคก็บ่ได้เบิ้งครับ แบบนี้เสียดายครับ โอ้ เท่สิเบิด <laughs> เอาแต่งไหมครับ ย่ำคำครับพี่น้องวันนี้คำเนี่ย นะครับ งานก็ได้หาโมงแรงแล้ว เอาหมานสองแล้ว ยังได้สอบนี่นะครับพี่น้อง ย่านได้สไลด์ใช่ไหม
ก็ขึ้นไปเพราะไหนตรงนี้อย่างเดียวครับ แต่เพิ่นปั่นบ่ได้สไลด์ อันไปปั่นไป มืออื่นมาเก็บมือเอา
เอางานเละๆครับพี่น้องเละแน่หน่อย
ยังอยู่ไม่เรียน
เดี๋ยววันนี้ว่าในเนี่ยหาเอียนครับ
อีกแล้วอีกแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ อุ้ย เอาวางลงมึงเอาวางลงมึงอู้ กระโตใหญ่แท้พุ่นน่ะอุ้ยหมานโพด
เหยียบน้ำ
เหยียบน้ำพอ
อุ้ย เอาสามแล้วพี่น้อง สามแล้วนะครับ วังสิมาน สาสำนีก็หมานนะครับ
อยู่ไปตาม อยู่ในกองก็สิมีจะทำเพิ่มเกียร์ กองมาไปดับ มือมันใหญ่มันติดมือไปหน่อย ได้เวลาได้
เอางานเละๆครับพี่น้องเอา ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งนะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งเด้อฝากพี่น้องกดติดตามครับฝากพี่น้องกดกระดิ่งกด subscribe ครับพี่น้องกดแชร์กดไลค์คลิปให้น้ำแน่นะครับ เอาล่ะพระจากพี่น้องคือเก่านะครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ